สวัสดีค่ะ อัปเดตความรักความสัมพันธ์นะคะ ณ ตอนนี้ คนคนนั้นของคุณอาจจะช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยกันนิ่งๆไป นะคะ เขาอาจจะ งอนคุณหรือคุณก็งอนเขาก็ได้เนาะไม่คุยกันแหละต่างคนต่างมีอีโก้ เรามาดูกันนะว่าตกลงแล้วคุณกับเขาเนี่ยใครจะทักไปคุยก่อนเนี่ยนะคะ อาจารย์ขอพลังงานคุณก่อนกันละกันนะ ขอพลังงานของท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนะ ณ ตอนนี้ คุณเป็นยังไงอยู่นะ ไพ่บอกว่ายังไง โอ้คุณนิ่งมากเลยอ่ะ ไพ่พระสังฆราชขึ้นมา คุณเป็นคนที่มีเหตุมีผลแล้วก็เข้าใจ เขาเรียกว่าสัจธรรมของชีวิตก็เข้าใจเรื่องของความรักความรู้สึกที่ คนสองคนมีต่อกัน แล้วก็มีในแง่ความ ผิดพลาดความเข้าใจที่ไม่ถูกต้อง ไม่ว่าเขาไม่เข้าใจคุณหรือคุณไม่เข้าใจเขา คุณก็มาเหมือนใคร่ครวญคิด และก็รู้ด้วยนะ ว่าจริงๆแล้วอ่ะ สิ่งที่ถูกต้องมันคืออะไร แต่มันอยู่ที่ว่า เราเนี่ย จะยังไม่อยากคุยกับเขาก่อนนะสิอ่ะและยังไง หรือบางท่านที่เข้ามาอาจจะเป็นชาวราศีพฤษภก็ได้ และยังไง อาจารย์มองไพ่วันนี้เป็นไพ่6เหรียญนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่อยากคุยกับเขาก่อน จริงๆแล้วอ่ะ เดี๋ยวเขาก็ทักกลับมาเองนั่นแหละ และลึกๆคุณก็น่าจะมั่นใจด้วยแหละว่าคนเนี้ยไปไหนไม่รอดหรอก เพราะยังไงเขาก็รักคุณ คุณรู้นะว่าเขาก็ยังรักคุณอยู่นะคะ อ่ะและอะไรอีกนะคะ ไพ่บอกอะไรเกี่ยวกับคุณอีกล่ะ คุณก็อยู่ของคุณแบบ ชิลๆมีความสุข คุณสักเซสประสบความสำเร็จในชีวิต คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองอะพูดจริงๆเลย เพราะเป็นไพ่ราชินีเหรียญทั้ง6เหรียญราชินีเหรียญ คุณไม่เดือดร้อนหรอก คุณมีความรู้ความสามารถ คุณทำงานหาเงินเก่ง อยู่ได้ด้วยตัวเอง เขาจะมาไม่มาก็ไม่เป็นไร แต่ลึกๆคุณก็มั่นใจไงว่ายังไงคนนี้ก็ง้อคุณอย่างแน่นอน ขออีกใบค่ะ ไพ่7ดาบนะคะ พลังงานไพ่7ดาบ ก็เป็นสิ่งที่เหมือนกับ คือ7ดาบเนี่ยอาจารย์มองเป็นไพ่แห่งความ เขาเรียกว่าความเฉลียวฉลาด การวางแผนที่เลิศล้ำก็ได้ อะไรหลายๆอย่างเนี่ย ถ้าสมมุติว่าคุณอยากให้คนนี้มาง้อคุณ คุณก็จะเหมือนกับ จัดฉากหรือทำอะไรก็ตามที่จะทำให้ เขาอะ มาติดกับดักคุณก็ได้อะอาจารย์แปลอย่างนั้นจริงๆคุณจะมีวิธีการพูดวิธีการนำเสนออะไรบางอย่าง ให้คนเนี้ยต้องกลับมาง้อคุณแหละนะ ขอดูเขาบ้างนะคะ จริงๆด้วยนะไพ่9เหรียญดูสิ เขากำลังค้นหา เอกสาร ถ้าเป็นความรักก็ค้นหาใจตัวเขาเองนะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาอะยังรักและต้องการคุณมากมายเพียงไหน แล้วเขาอาจจะค้นหาบันทึกเก่าๆข้อมูลเก่าเอกสารหรือจดหมายอะไรก็ได้ที่คุณกับเขาเนี่ยเคย เขียนถึงกันก็ได้นะไพ่ Tower แล้วเขาก็จะมา คิดไตร่ตรองแหละว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกระทันหันแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง หรือเขาเองก็ไม่ได้ตั้งใจ เขาอาจจะใช้คำพูดที่แรงๆกับคุณก็ได้นะคะแล้วก็ไพ่ Judgment คือเป็นไพ่แห่งบุญและกรรมนะคุณกับเขาอาจจะต้องเคยทำบุญร่วมชาติกันมาแหละตั้งแต่ชาติปางก่อนแล้วล่ะมันไปจากกันไม่ได้หรอก เลิกกันไปแล้วก็กลับมามันวนเวียนอยู่แบบนั้นแหละ แล้วเขานี่แหละจะเป็นฝ่ายง้อคุณอ่ะเพราะเป็นไพ่ Judgment นะคะต่อให้เขาจะอีโก้มากแค่ไหนก็ตาม หรือคนคนนี้ ก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้อยู่ไกลจากคุณแต่เขาเป็นคนมีอีโก้จริงๆนะคะแต่ยังไงจะอีโก้ขนาดไหนเขาก็ง้อคุณค่ะเพราะมีไพ่ Judgment นะ อาจารย์ขอพลังงานไพ่เพิ่มค่ะ ความสัมพันธ์คุณกับเขาจะเป็นยังไงอีกนะคะ เขามาง้อคุณจริงๆไหม มาดูจากไพ่เลยค่ะโอ้โห The Sun ขึ้นขนาดเนี้ย ง้อแน่นอนเนี่ยเห็นไหมชายหญิงคู่นี้กำลังนัดพบและวิ่งมาเจอกันบนจุดนัดพบอะนะพลังงานใบถัดไปโอ้ไปงานเต้นรำกันแล้วอะนะจับคู่เต้นรำไปกับเพื่อนก็ได้กับกลุ่มเพื่อน เป็นงานสังสรรค์กันนะคะคุณจะมีความสุข นะคะ ผูกพันกันตลอดไปค่ะแฮงแมนโอ้โหดูดิเขินเลยอ่ะ เขาอาจจะพูดฉอเลาะคำพูดที่แบบ หวานแบบ จนคุณแบบเคลิบเคลิ้มอ่ะโอ้โหไพ่แบบมีความสุขจริงๆอาจารย์ขอเพิ่มอีกเถอะ จะได้แบบ ฟังแล้ว มีความสุขกันนะคะกับพลังงานไพ่นี้เป็นสิ่งที่ดึงดูดสิ่งดีๆเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างไปในทางที่ดีขึ้นได้ขอให้คิดบวกๆนะคะ เรามาดูกันค่ะขอไพ่สรุปเขาตกเป็นทาสรักคุณค่ะ นะไพ่ Devil ถูกล่ามด้วยโซ่เลยโอ้โหดูดิ นะคะกอดกระชับคุณแบบแนบแน่นเลยนะโอ้โหมั่นหมายแต่งงานน่ะเห็นมาในที่สุดก็สมหวังเข้าสู่ประตูวิวาห์โอ้โหดูจุมพิษที่ดูดดื่มเนี่ย นะคะบอกเลยว่า เป็นความรักที่หวานชื่นได้อย่างแน่นอนนะคะใครที่เข้ามารับชมรับฟังเป็นดวงของคุณ กดรับกดไลค์กดแชร์ออกไป เพื่อเป็นสะพานบุญเพื่อเป็นการหนุนดวงคุณนะให้มันเกิดความสำเร็จ อย่าลืมนะไพ่มีพลังงานพิเศษมีพลังงานแฝง ถ้าคุณเชื่อในไพ่คุณศรัทธาในไพ่สิ่งเหล่านั้นจะเกิดขึ้นแบบรวดเร็วค่ะ